Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องของคำสองคำซึ่งค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะมากในการใช้นะคะ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าจะใช้ยังไงก็คือคำว่า bon นะคะ ออกเสียงอง bon นะคะกับอีกคำหนึ่งคือคำว่า bien ซึ่งทั้งสองคำมีความหมายในภาษาไทยจะมีความหมายว่าคำว่าแปลว่าดีว่าง่ายๆนะคะแปลว่าดีนะคะว่าแต่ว่ามันต่างกันยังไงแล้วเราจะใช้ยังไงนะคะ อันดับแรกเลยต้องเข้าใจกฎหลักของมัน basic ของมันทั้งสองคำนะคะคำว่า bon นะคะ basic ของมันก็คือมันเป็นคำ adjective นะคะ adjective คืออะไรอะ่ะก็คือคำที่มันจะมาเพิ่มข้อมูลให้กับคำนาม ให้บ่งบอกให้รู้ว่าสิ่งของสิ่งนั้นอะไรก็แต่ที่เป็นคำนามน่ะมีลักษณะเป็นอย่างไรหรือมีคุณสมบัติยังไงไว้ง่ายๆนะคะอย่างเช่นครูบอกว่า c'est un bon repas นะคะ c'est un bon repas แปลว่าrepas แปลว่ามื้ออาหารมื้ออาหารเนี่ยดีก็คืออร่อยแหละว่าง่ายนะคือจริงๆก็คือดีคำว่าดีก็คือมันอร่อยนะคะ bon repas ไหมคะทีนี้อีกคำหนึ่งนะคะคือคำว่า bien นะคะ bien เป็น adverbe นะคะ adverbe คืออะไร adverbe ก็คือคำที่มันมาบอกว่าเราทำ action หรือ verbe นั้นๆแบบไหนอย่างไรอย่างเช่นเดินเร็วเดินช้าพูดดีพูดเร็วพูดช้าเห็นไหมคะไอ้คำที่เราว่าช้าเร็วพวกนั้นน่ะในภาษาฝรั่งเศสเราจะเรียกว่าคำว่า adverbe ซึ่งมาขยายตัวกริยานะคะครูยกตัวอย่างให้นะคะอย่างเช่น je parle bien français สังเกตให้ดีว่าคำ adverbe เนี่ยนะคะมันจะอยู่ข้างหลังกริยานะคะตำแหน่งของมันส่วนนะคะไอ้ bon เนี่ยเห็นไหมคะเวลาครูพูดครูบอกว่า c'est un bon repas เห็นไหม c'est un bon repas มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ข้างหน้าคำนามนะคะก็กฎสรุปสั้นๆง่ายๆของ adjective ที่บางคนอาจจะหลายคนอาจจะเรียนมาแล้วนะคะแต่ถ้าคนที่ยังไม่รู้เอาง่ายๆเลยนะคะว่าคำ adjective อะไรที่เป็นคำสั้นๆหนึ่งพยางค์สองพยางค์ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ข้างหน้าคำนามนะคะแล้วก็ต้องอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือมันต้องเปลี่ยนตามคำนามถ้าคำนามเป็นเพศหญิงก็ต้องเปลี่ยนเป็นเพศหญิงดังนั้น bon เมื่อเปลี่ยนเป็นเพศหญิงจะได้เท่ากับคำว่า bonne นะคะ เอาละค่ะ ก็ทราบกันแล้วนะคะว่าต่อไปนี้เราจะใช้ bon ยังไง ใช้ bien ยังไงนะคะจำไว้อย่างหนึ่งว่าคำไหนก็แล้วแต่ที่เป็น adjective นะคะ มันจะเปลี่ยนรูปอยู่เสมอ ก็คือเปลี่ยนตามคำนามว่าเป็นหญิงเป็นชาย เป็นเอกพจน์พหูพจน์ ก็คือสิ่งเดียวหรือหลายสิ่งนะ ถ้าเป็นหลายหลายสิ่งก็เติมหลายอย่างหลายอัน ก็เติม s เข้าไป ส่วนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น adverb ในภาษาฝรั่งเศสจะไม่มีการเปลี่ยนรูปเลยนะคะ ดังนั้นเมื่อไหร่ใช้คำว่า bien je parle bien elle parle bien ก็ยังคงอยู่ด้วยคำว่า bien อยู่เสมอเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นแบบหลักการง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องเข้าไปลงลึกมากสำหรับในการใช้นะคะ จะได้รู้ว่าต่อไปนี้เราจะใช้คำว่า bon ยังไง แล้ว bien ยังไง ตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจครูน้อยสอนภาษาฝรั่งเศสด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Ce sera tout pour aujourd'hui นะคะ Merci, au revoir et à bientôt.